สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ผมก็จะมารีวิว ดี วี ดี หนังเรื่อง Air Force One นะครับผมนะฮะหรือชื่อภาษาไทยก็คือผ่านาทีวิกฤตกู้โลกนะครับผม หนังเรื่องนี้ก็ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับผมโอ้โหนานมากเลยหนังเรื่องนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็แสดงนำโดยแฮร์ริสันฟอร์ดนะครับผมก็เป็น นักแสดงที่ใครหลายๆคนอาจจะรู้จักเขานะครับ เพราะว่าเขาเคยได้รับบทหนังดัง อย่างเช่น Star Wars นะครับผมได้รับบทบาทเป็นฮานโซโลนะครับผม เป็นกัปตันของยาน Millennium Falcon นะครับ ก็พอมาในหนังเรื่องนี้เขาได้รับบทใหญ่เลยครับ เป็น ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับผมก็เปลี่ยนจากคนขับยานอวกาศนะครับ ก็มาเป็นคนนั่งเครื่องบินนะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศกันไปนะครับในหนังเรื่องนี้ ครับ สำหรับตัว ดี วี ดี นะครับก็เป็น ดี วี ดี แบบปกสวมนะครับผมตัวกล่องก็เป็นกล่องกระดาษแข็งนะครับ แบบเงานะครับ ไม่มีตัวอักษรนูนนะครับผม สภาพกล่องก็ตามยุคตามสมัยนะครับ เพราะว่าผมซื้อมามือสองนะครับผม ก็หน้าปกกล่องก็ประมาณนี้นะครับลวดลาย ด้านข้างกล่อง ข้างหนึ่งนะครับ ด้านหลัง ก็จะมีเนื้อเรื่องย่อนะครับผม เนื้อเรื่องย่อก็แฮร์ริสันฟอร์ดนะครับผมกับบทบาทอันทรงพลังที่สุดในชีวิตการแสดงนะครับผมด้วยบทบาทประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับผมในภาพยนตร์แอคชั่นระทึกขวัญนะครับถล่มรายได้ที่คอหนังทุกคนต้องชมนะครับผม นะฮะบนเครื่องบินที่ได้รับการรักษาความปลอดภัยขั้นเข้มงวดที่สุดในโลกนะครับผมประธานาธิบดีมาแชลนะครับ หรือแฮร์ริสันฟอร์ดของเรานะครับผมกำลังเดินทางกลับบ้านพร้อมภรรยานะครับผม ลูกสาวและเจ้าคณะเอ้ยและเจ้าหน้าที่รัฐบาลระดับสูงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ เพียงขึ้นเพียงเครื่องบินขึ้นฟ้าได้ไม่นานนะครับผมเครื่องบินก็ถูกยึดโดยผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะครับหัวรุนแรงที่นำทีมโดยกอซูนอฟนะครับผมชื่อนักแสดงก็แกรี่โอแมนนะครับผม เพื่อบีบบังคับให้ปล่อยตัวผู้นำเผด็จการของตนเองนะครับออกจากกรงขังนะครับผม โดยกอซูนอฟเนี่ยก็จะเริ่มทำการสังหารผู้โดยสาร ทีละคนทีละคนนะครับผมก็เวลานี้นะครับบุคคลที่เคยได้รับการคุ้มครองอย่างดีที่สุดในโลกนะครับผมต้องลงมือด้วยตนเองนะครับผมเพื่อช่วยทุกชีวิตบนเครื่องบินนะครับผมและรักษาอนาคตของเสรี ให้คงอยู่นะครับเอ้ยอนาคต ของโลกเสรีนะครับผมให้คงอยู่นะครับผมก็ขออภัยด้วยครับที่อ่านแบบนี้ไปหน่อย แล้วระทึกขวัญระดับสุดยอดของภาพยนตร์แอคชั่นแห่งปีสมทบด้วย แกลนโคลสนะครับผมอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนักแสดง เจ้าบทบาทในบทบาทรองประธานาธิบดีนะครับผม ทั้งหมดนี้คือส่วนผสมของความมันกระหึ่มฟ้านะครับผมในเรื่อง ย่อก็ประมาณนี้นะครับอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับด้านภาษานะครับก็มี ภาคภาษาอังกฤษนะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับภาษาภาคภาษาไทยด้วย ห้าจุดหนึ่ง นะครับผมซับไตเติลก็มีซับอังกฤษกับซับไทยนะครับผม นะครับปกหลังก็ประมาณนี้นะครับ มาดูในกล่องบ้างนะครับ กล่องสวมอาจจะ ลายลวดลายไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับก็ตามสภาพนะครับมือสองนะฮะผมซื้อมามือสอง ก็นี่ครับด้านในกล่องก็เป็นอย่างนี้นะครับ ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ก็เป็นกล่องสีดำนะครับผมลวดลายข้างในแผ่นก็เป็นประมาณนี้นะครับ แผ่นมือสองนะครับแต่ยัง ใหม่กิ๊กอยู่เลยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับผม ครับ ก็เป็นหนังที่ผมแนะนำเลยนะครับใครคอหนังก็ไปหารับชมกันได้นะครับ ครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ